คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องวาสนารักโดยในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากตกบันไดของนิชาซึ่งถือว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างจะอันตรายผู้กำกับนั้นสายจึงขอแค่เทคเดียวผ่าน
ลุง เฮ้ย ลุง
มันไม่ได้ มันไม่พลิก
โอเคโอเค เฮ้ยลุง ลุง
แอะ ผู้กำกับน่ะขอแค่เทคเดียว แต่นิชาเนี่ยแถมให้ไป12เทคเลยเหรอคะคุณเนาะอ๋อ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  คุณผู้ชมคะแม้ฉากตกบันไดจะใช้เวลาในการถ่ายทำมากมายหลายเทค แต่การถ่ายทำแต่ละเทคนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรให้น่ากังวล
บันไดหัก
เฮ้ยลุง
อย่าเพิ่งเอาขาค้างไว้ เกือบโดนกิ่งไม้แทงหัว
ลุง
เฮ้ย
เตาขาดด้วยครับพี่
เฮ้ยพี่ไอ้เป้าขาด
ก็ไม่น่ากังวลอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะก็แค่หน้าแข้งกระแทกบันได ก็แค่เกือบโดนกิ่งไม้แทงหัว ก็แค่กางเกงเป้าขาดใหญ่เบ้อเร่อแค่นั้นเองจริงๆค่ะคุณผู้ชม
มีกางเกงใหม่ไหมฮะ มันไม่ได้น้อยๆนะ